สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั้งบ้านครับมื้อนี้บ่าวแต้มพารวยครับสิพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปติดตามตัวเลขแนวทางความฝันของน้าหนุ่ยสระบุรีเนาะครับเนาะน้าหนุ่ยสระบุรีครับก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่ฝันแม่นครับท่านผู้ชม งวดนี้ครับน้าหนุ่ยฝันดีอีกแล้ว ฝันว่าไปซื้อลอตเตอรี่ว่าซั่นครับ ไปซื้อกลางคืนครับในความฝันเนาะครับเนาะ ไปพ้อผู้เฒ่าครับ ผู้เฒ่า สูง ใหญ่ร่างดำเนาะครับเนาะ ยื่นลอตเตอรี่ให้น้าหนุ่ยว่าซั่นครับ สองใบครับ สิเป็นตัวใดเด็ดๆเดี๋ยวไปติดตาม รับชมจากปากน้าหนุ่ยพร้อมๆกันเนาะครับก่อนสิไปครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแต้มพารวยนำเด้อครับ ไปติดตามรับชมกับน้าหนุ่ยพร้อมๆกันเลยครับ
ครับอยู่
สวัสดีครับ
สวัสดี
เอฟซีครับผม
น้าหนุ่ยสวัสดี
ค่ะน้าหนุ่ย
เอฟ ซี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ครับผมสวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ เอฟ ซี ขอให้มีโชคใหญ่ งวดวันที่หนึ่งเนาะนะหน่ยเนาะ
ครับ
ครับผมเอ้าเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังนะครับ
ครับ ก็ ไปตลาดนะครับ ไปตลาด
ไปตลาดมา
ครับ ไปหาลอตเตอรี่ใกล้หวยออกกันนะครับ
อืม ครับผม
งวด งวดนี้วันที่ หนึ่ง นะครับ
ครับ
ก็ไปตลาด ไปหาดูลอตเตอรี่
อืมอืมอืม
โอ้แม่ค้าขายลอตเตอรี่กันเยอะ สี่คน ห้าคน
ครับ
ก็ไปเลือกดูลอตเตอรี่อยู่ไอ้ตลาดนะครับอยู่ตลาด
ครับผม
อยู่หน้าธนาคาร
ครับ หน้าธนาคาร
ก็ คนไหน คนไหนก็ไม่ถูกใจสักทีนะครับ
ครับ
คนไหนก็ไม่ถูกใจ
ไม่ถูกใจยังไงครับ
มันเลขมันไม่ถูกใจครับผม
เลือกไม่ถูกใจมันขายหลายคนก็เลือกไปเรื่อยๆ
ครับ ครับเลือกไว้แล้ว
ครับ
มัน มันไม่ได้อย่างที่ใจนะครับจะซื้อนะครับ
อืม ไม่ได้อย่างที่ใจจะซื้อตัวเลขนี้เนาะ
ครับ กี่คน กี่คน สี่ห้า คนก็ไม่ถูกใจ
ครับ
ก็ว่าจะเดินกลับ ว่า ว่า ว่าจะเดินกลับ ก็ไปเจอ ก็ไปเจอพ่อใหญ่ครับ ไปเจอพ่อใหญ่ผมหงอก ผมยาวเลย
พ่อใหญ่ผมงอกอืม
ครับผม กะว่ามันก็ มันก็ไปซื้อดึกแล้วเนาะ ประมาณ สามทุ่ม แหละ
ครับ
ออกไปซื้อประมาณ สามทุ่ม
ไปตอนสามทุ่ม
ใช่ แกก็เดิน แกก็เดินมา บอก "ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม อยากถูกหวยรางวัลที่ หนึ่ง ไหม?"
ครับ
แกก็ถามงี้ครับ "ถูกหวยรางวัลที่ หนึ่ง ไหม มานี่มาซื้อ มาซื้อตานี่ เดี๋ยว เดี๋ยวตาจะเอาเลขให้
ครับอืม
" ตาแก ตาแกก็ยื่นลอตเตอรี่ให้ ให้ ให้ สอง ใบ
อุ้ยยื่นให้สองใบครับ
ครับยื่น ยื่นให้ สอง ใบ
อืม
ก็เป็น เป็น เป็น เป็นเลขไอ้นั่น ไอ้ ไอ้ใบแรกมัน สาม ตัวนี่เป็น หนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์
ใช่หนึ่งห้าศูนย์
ครับ ใบแรกหนึ่งห้าศูนย์
ครับใบที่ สอง เห็นแต่ท้าย สอง ตัวมันนะ
ครับผม
เป็นเลขท้าย สอง ตัว สองสี่ ครับผม
สองสี่
ครับ สองสี่
หนึ่งห้าศูนย์กับสองสี่
ครับผม
อืม
ก็นั่นแหละแดงจึ่งครึ่งอยู่ในลอตเตอรี่แกเอามาให้ตอนคืนเนาะ
ตัวตัวแดงจึ่งคืงเลย
ครับแดงจึ่งครึ่งเลย
โอ้
เอามาเอามาเอามายื่นให้บอกเอาไปแล้วมันนี่ตายให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนี่ซื้อไปซื้อไปนี่
อืม
แกยื่นมาให้ใช่สับหัวงอก
ผู้เฒ่าหัวงอก อืม
แกก็มายื่นให้
ครับ
สองตัวพอยื่นให้เสร็จแกก็หันหลังแป๊บเดียวไม่รู้ไปไหนแล้ว
หายเลย
หายเลย
โอ้ ครับผม
<chuckles> เราขี่มอเตอร์ไซค์กลับก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะ
ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์กลับ
ครับ
กลับบ้านก็มาดูลอตเตอรี่ก็เออน่าจะถูกนะงวดนี้งวดนี้นะครับ
ครับ
ขี่รถไปขี่รถไปมอเตอร์ไซค์ก็ทะเบียนเก้าสามสี่
เก้าสามสี่เอาเขียนทะเบียนหน่อย
ครับเก้าเก้าสามสี่
ครับ
ทะเบียนรถนะครับ
ทะเบียนรถเก้าสามสี่แล้วมอเตอร์ไซค์มีสามตัว
ครับผมสามตัว
ครับ
เก้าสามสี่
ผู้เฒ่าเนี่ยหายแวบไปเลยโอ้ย
หายแวบไปเลยครับ
น่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางเนาะ หรือว่าผีผู้เฒ่าเนาะ
ใช่เป็นเจ้าที่เจ้าทางนะสงสัยเดินมาเดินมา
ครับ อืม
<chuckles> สงสัยอยากเอาหวยมาให้
ครับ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 
เห็นไม่ค่อยถูกหวยก็เลยเอาหวยมาให้
อืม
สามตัวใส่ไปเลยครับทั้งใต้ดินทั้งลอตเตอรี่
ครับ ไปซื้อตอนสามทุ่มบ่นะหน่อย
ซื้อสามทุ่ม
โอ้เขายังขายอยู่บ่ลอตเตอรี่
อยู่ในความฝันนะ <chuckles> ครับ
ในความฝันเนาะกลางคืนเนาะ
ก็ใช่เป็นซื้อตอนคืน
โอ้
อยู่ในความฝัน
ตัวแดงจึ่งคืงเลย
แม่นถูกแดงจึ่งครึ่งเลย
อืม
แกก็ยื่นแกก็ยื่นหวยให้
ครับ
ยื่นหวยให้
ผีเด็กน้อยมาบอกเลขไหมครับ ผีเด็กน้อย
ผีตกเด็กน้อยว่าจะไปหาอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ว่าจะไปหาที่ที่ที่เดิมนะครับ
ครับ ที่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 ฝันเกี่ยวนะเนาะ
เด็ก ครับใกล้ๆหวยออกสักหน่อยก่อน
ครับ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 
ใกล้หวยออกจะไปหาอีก
โอ้ ครับครับครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่ฝัน
ตอนนี้ก็ยังไม่ฝัน
ครับอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เนาะ เอาเลขชุดนี้ไปซื้อลอตเตอรี่เนาะน้าหน่ยเนาะ
ครับผมครับ
อ่ะถือหน่อยน้าหน่ยสระบุรีหนุ่มหล่อสระบุรีครับ เอฟ ซี นี่แคปหน้าจอไปโหลดครับ หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์ ตัดเลนอยู่ในนี่แหละครับ เอฟ ซี แล้วก็สองตัวนี่เป็นสองสี่ สองสี่ สองสี่ ทะเบียนรถเก้าสามสี่ เลขเก้าหมุนขึ้นเป็นเลขหกนำครับ เป็นหกสามสี่ก็ได้เนาะ ระวังตัวเลขมีตัวเลขอะไรอีกครับน้าหน่ย
ก็ไม่มีครับ
มีแค่นี้
ครับผม
อื
ไม่มีจับเล่นเอา
ม
มักสุดใดคะน้าหนุ่ย
จับตัวซื้อเต็ง
เอามันก็บ่หลายหางนี่
สามหาง
ครับ
มันก็สามหางกับตัวหนึงกับทะเบียนรถเนาะ
ครับสามหาง
ค่ะ
ครับ
มักทุกชุดแล้วนี่บ่าวแอมเราทงมักทุกชุดแล้วนี่สิไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะ
ครับ
ครับผม เอาน้าหน่ยชอบตัวไหน
ชอบหมดเลยครับ
ชอบหมดเลย
ครับชอบหมดเลย
อ่ะ เอฟ ซี สิมักนำบ่เนาะเนาะครับเนาะถ้าถามมีตัวเลขถือใจหนึ่งห้าศูนย์นี่บ่ได้ออกนานนะครับ พี่น้อง
ครับ
บ่ได้ออกโดนแล้ว เนาะถือครับน้าหนุ่ยไม่ได้ออกนานแล้วหนึ่งห้าศูนย์ครับ เอฟ ซี ห้าศูนย์ก็บ่ได้ออกโดนแล้วสองสี่ก็เลขสวยงามเลขมักจะออกคู่แนวนี้ล่ะสองสี่สามสี่ก็ได้เนาะครับเนาะเก้าสี่นี่ตัดเลนนี่
ครับ
งาม ครับ เอฟ ซี เก้าสี่ตรงกับเลขตาเลี้ยงวัวอีกต่างหากทะเบียนรถนะครับน้าหนุ่ยเนาะ
ครับ
ผีตานีมาหรือยังครับผีตานี
ยังครับ ยังไม่ทันมา
โอ้ยไปได้ไปขอเลขกับผีแม่ตานีไหม
ครับ ยังว่า ว่าจะมาขออยู่ครับ
โอ้จะไปขออยู่เนาะเอาขอให้มีโชคใหญ่กับน้าหนุ่ยครับ
ครับ
เอฟ ซี ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับน้าหนุ่ยขอบคุณ
ขอบคุณค่ะน้าหนุ่ย
ครับให้ร่ำ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ให้รวยนะครับ
นี่เด้อครับตัวเลขของน้าหนุ่ยครับ งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกแปดเนาะครับ อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เด้อครับ เลขสามตัวครับ หนึ่ง ห้าศูนย์ครับหนึ่งห้าศูนย์ แล้วก็เลขสองตัวครับสอง สองสี่ครับสองสี่ อันนี้เลขทะเบียนรถของน้าหนุ่ยเนาะครับเนาะน้าหนุ่ยฝันว่าได้ไป ซื้อลอตเตอรี่ครับกลางคืนครับ ในความฝันเนาะครับเนาะเลขทะเบียนรถของน้าหนุ่ยเนาะครับ เก้าสามสี่ครับเก้าสามสี่ ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เนาะครับเนาะน้าหนุ่ยขี่ไปซื้อลอตเตอรี่ครับกับผีผู้เฒ่า ยื่นลอตเตอรี่ให้เลยครับว่าซั่น สองใบครับ หนึ่งห้าศูนย์ครับหนึ่งห้าศูนย์กับสองสี่ครับ เอฟ ซี มักกะจัดเนาะครับเนาะเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางครับ บ่มักกะบ่เป็นหยังครับ สุดท้ายก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ ให้บ่าวแต้มพารวยนำเด้อครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภกับน้าหนุ่ยครับ ขอให้ถูกรางวัลใหญ่กับน้าหนุ่ยสระบุรีเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ